ในท้องทะเลอันกว้างใหญ่และงดงามมีฝูงปลาหลากหลายสายพันธุ์อาศัยอยู่ร่วมกันแต่ในหมู่ฝูงนั้นมีปลาน้อยตัวหนึ่งที่ดูแตกต่างจากเพื่อนๆเธอมีชื่อว่าปลาดาว ปลาดาวไม่ได้ว่ายน้ำเร็วเหมือนปลาฉลามไม่มีสีสันสดใสความแตกต่างเหล่านี้ ทำให้ปลาดาวรู้สึกโดดเดี่ยวเธอมักจะซ่อนตัวใต้ปะการังหรือตามหินเงียบๆจนกระทั่งวันหนึ่งเธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ กรุณาช่วยด้วยติดอยู่ในขยะ ปลาดาวรีบว่ายไปยังต้นเสียงและพบว่าเป็นเต่าทะเลที่กำลังพยายามดิ้นอย่างหมดแรงเศษ ขยะพลาสติกพันรอบคอของมันไว้อย่างแน่นหนาปลาดาวไม่เคยช่วยใครมาก่อนแต่เธอก็ตัดสินใจลงมือทำบางอย่าง ฉันจะช่วยเธอเองปลาดาวพูดอย่างมั่นใจ เธอใช้ปากเล็กๆของเธอแทะขยะพลาสติกออกทีละนิดแม้จะยากและเหนื่อยแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ในที่สุดเต่าทะเลก็หลุดพ้นจากขยะและหายใจโล่งอ ขอบคุณมากนะปลาดาวถ้าไม่มีเธอฉันคงลำบากแน่เต่าทะเลกล่าวพร้อมรอยยิ้มอบให้ปลาดาวเหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญสำหรับปลาดาวเต่าทะเลเล่าเรื่องราวความกล้าหาญของปลาดาวให้ปลาตัวอื่นๆในฝูงฟังปลาน้อยใหญ่ต่างซาบซึ้งในความใจดีและความพยายามของปลาดาวพวกเขาเริ่มเข้ามาพูดคุยกับเธอและชวนเธอเข้าร่วมกิจกรรมในฝูง ปลาดาวเรียนรู้ว่าแม้เธอจะแตกต่างจากปลาตัวอื่นแต่เธอก็มีประโยชน์ในแบบของตัวเองสิ่งสำคัญไม่ใช่การเป็นศูนย์กลางของความสนใจแต่คือการมีหัวใจที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่น